โอ้ดีเนาะเวลาไปใส่มาใส่อะมีแฟนไปนำตลอดเลยอะ คือกูเลยเหงาโคตร
เฮาอิ่มแล้วอะเดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนเด้อ
สูสองคนเป็นหยังกันวะ
ช่วงนี้กำลังหองระแหงกันนิดหน่อยอะมึง จักจะไปกันรอดบ่รอด
โอ้เป็นกำลังใจให้เด้อ
แต่ใบเป็นหมู่บีมเด้ คือสิมาให้กำลังใจเฮาล่ะ
ใบ มึงเห็น Facebook อีบีมไป
ฮะ อีบีม บักนอด
อืมใบ มึงกับนอนอะคบกันมาจักเดือนแล้วนะ
ก็เกือบปีแล้วอ่ะ
โอ้ดีเนาะเวลาไปใส่มาใส่อะมีแฟนไปนำตลอดเลยอะ คือกูเลยเหงาโคตร ยามใดจะมีแฟนคือคนอื่นเขาก็บ่รู้
เฮาอิ่มแล้วอะเดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนเด้อ
ไป สูสองคนเป็นหยังกันวะผิดกันติ
อืม ช่วงนี้กำลังหองระแหงกันนิดหน่อยอะมึง จักจะไปกันรอดบ่รอด
ผิดกันเรื่องหยังวะ
มันก็บ่เชิงว่าผิดกันดอก แต่นอดมันมีนิสัยงี่เง่าอะแล้วกูรับบ่ได้
อืมเอาน่าคนเฮาอ่ะมันก็มีข้อเสียกันเบิดนั่นล่ะดีส่ำใดแล้วมึงมีผู้บ่าวหล่อขนาดนี้ ถ้ากูเป็นมึงอะนะกูคงจะบ่ปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆแบบนี้ดอก ไป เป็นหยังมึงคือเป็นเศร้าๆแท้
กูเลิกกับบักนอดแล้วเด้อ
ฮะ เลิกกันแล้ว มันเกิดหยังขึ้นอะใบ อย่าบอกด้วยว่า ห้อยซ้ำอยู่ข้อมึงเพิ่งตีกันมา
แมน ผู้ชายแบบมันน่ะโคตรเลวเลย กูน่ะโคตรซังเลย ชาตินี้ขอให้กูอย่าได้พบพ้ออีกเลยเด้อ
โอ้ขนาดนั้นเลยติ ข้าสันมึงกะสู้ๆเด้อใบ มูปอนไวๆเด้อ
อืม ขอบใจหลายๆเด้อมึง
น็อต
อ้าวบีม
เฮามีเรื่องจะคุยนำอ่ะ คือว่า เฮารู้แล้วเด้อเรื่องที่น็อตกับใบมันเลิกกัน เฮาเป็นกำลังใจให้เด้อ
แต่ใบเป็นหมู่บีมเด้ คือสิมาให้กำลังใจเราล่ะ
เฮาก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะถ้าน็อตมีหยังบ่สำบายใจอ่ะก็ปรึกษาเฮาได้ตลอดเลยเด้อถ้าเกิดว่ามีหยังที่เฮาซอยได้อ่ะเฮาก็สิซอย
บีมสิช่วยหยังเราได้
ก็ซอยให้น็อตกับใบกลับมาคบกันไง
บ่ดอก เรากับใบคงสิบ่กลับมาคืนดีกันแล้วล่ะ
หรือว่า น็อตอยากจะให้บีมซอยดามใจล่ะ
แฮ่งถูกทิ้งแฮ่งต้องงาม เฮาสิไปจมปลักกับผู้ชายซั่วๆแบบนั้นไปเพื่อหยัง โคตรเสียดายเวลาชีวิตเลย สู้หันมาดูแลเจ้าของดีกว่า ให้ผู้ชายเสียดายเล่นๆ ว่าแต่ครีมปีศาจ Jumbo skin นี่ก็ใช้ดีอีหลีเนาะ ทั้งหอมทั้งซึมไว แถมยังบ่เหนียวเหนอะหนะอีกต่างหาก ใช้ไปสักพัก หน้าก็ขาวใสขึ้นบักคักเลย แบบนี้นะต้องซื้อมาตุนไว้หลายๆกระปุกซะละ
ใบ มึงเห็น Facebook อีบีมไป
ยังเลยอ่ะ ไม่หยัง
มึงเข้าไปเบิ่งเองเลยตอนนี้
อืมโอเค ฮะ อีบีม บักนอด บีม มึงเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้วะ มึงเป็นหมู่กูเด้
อีหยังใบ
มึงไปคบกับมันได้จังใด มึงก็ฮู้ว่าบักนอตน่ะเป็นผู้บ่าวเก่ากู และพวกกูน่ะเพิ่งเลิกกันได้แค่2 มื้อ มึงเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้วะ
เอ้า แล้วสิเป็นหยัง กะสูเลิกกันแล้วบ่แม่นติ เป็นหยังกูจะคบกับน็อตต่อบ่ได้
มึงคบกับมัน แล้วกูกับมึงจะมองหน้ากันได้จังใด มึงก็ฮู้ว่ากูกับมันน่ะจบกันบ่สวย
ใบ มึงฟังกูเด้อ ความสัมพันธ์ของมึงกับน็อตที่จบลงไปอ่ะ มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับกูเลย แล้วการที่กูกับน็อตจะเริ่มต้นใหม่กัน มันก็เป็นสิทธิ์ของกูบ่ได้เกี่ยวหยังกับมึง
บีม แต่มึงบ่นึกถึงความเหมาะสมแน่ติ มันบ่มีผู้ใดดอก ที่จะไปคบกับแฟนเก่าหมู่ได้ไวขนาดนี้
เป็นหยัง อย่าบอกด้วยว่ามึงเสียดายนะ
กูบ่ได้เสียดาย แต่กูเจ็บใจมากกว่า ที่แฟนใหม่ของมันน่ะเป็นมึง เพราะมึงน่ะคือหมู่ฮักของกู
แล้วมึงเสียวจังใดล่ะ
มึงต้องเลิกคบกับมัน แต่ถ้ามึงยังยืนยันที่จะคบกับมันต่อ กูกับมึงก็ต้องเศร้าคบกัน เพราะกูนะคงจะทนเห็นหน้าผู้ชายซัวๆแบบนั้นอีกต่อไปบ่ได้แล้ว
ไผกันแน่ที่ซัว ในเมื่อเราสองคนไปต่อกันบ่ได้อะ จึงต้องบังคับคนอื่นให้เฮ็ดตามใจเจ้าของนำวะ เลิกเอาแต่ใจเจ้าของได้แล้ว
บักน็อตที่มึงคบกับอีบีมน่ะ เพื่อที่จะยามใจกูแม่นบ่
มันบ่แม่นแบบนั้นเลย กูเองนี่ล่ะ ที่เป็นคนเสนอโตไปดามใจน็อต เพราะว่ากูน่ะเหลือโตนน็อต บ่อยากให้น็อตจะต้องเสียใจ
อีบีม นี่มึงอยากได้ขนาดนั้นเลยติผู้บ่าวเก่ากูเนี่ยฮะ
ไผจะบ่อยากได้ล่ะ ทั้งหล่อ ทั้งเร้าใจขนาดนี้
ขสันมึงก็เลือกมาเลย ว่ามึงจะเลือกคบกับมันต่อ หรือมึงจะเลือกกู
ใบ เรื่องมันมาฮอดขนาดนี้แล้วอะมึงยังกล้าถามกูอยู่เนาะ มึงอะ น่าจะฮู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ เพราะถ้าสมมุติว่ากูแคร์มึงอีหลี กูก็คงจะบ่กล้าโพสต์รูปคู่เปิดโตลงใน Facebook ดอกเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะก็ต่างคนต่างอยู่ซะเนาะ เพราะว่า น็อตน่ะก็คงบ่ได้อยากจะเห็นหน้ามึงอีกต่อไปแล้ว แล้วอีกอย่างอะนะ กูก็เลือกน็อตนำ ป่ะน็อต
ไปครับที่รัก
อีบีม กูคิดว่ามึงจะเป็นหมู่ฮักกู มึงคือเฮ็ดกูเจ็บแสบแล้ววะโอ๊ย
ย่อมือน้อมขึ้นใส่หัว แล้วว่าสาธุเด้อฟ้าดิน คันว่าชาติก่อนผู้ข้าได้เฮ็ด ผิดต่อลูกเมียผู้ใด ให้อโหสิกรรมพอแล้วต่อกัน ได้บ่ถือว่าลูกขอ เพราะหัวใจเจ้าของที่ผ่านมาจนฮอดมื้อนี้ สิฮักไผก็มีแต่น้ำตา